ข้าพเจ้าขอถวายชีวิตจิตใจนี้แด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ขอมอบกายใจถวายแด่พระพุทธศาสนา จะทำงานให้แก่พระศาสนาจนตลอดชีวิต
อะไรถูกก็บอกว่าถูกอะไรผิดก็บอกว่าผิดมีความคิดแน่วแน่ในการที่จะสอนคนให้เข้าใจ หลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาถูกต้อง
เราซึ้งอ่ะซึ้งในคำสั่งสอนของท่านแล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของท่านตลอดมา
ส่วนมากคนที่เขามาที่นี่นะคะเขาก็มาด้วยความศรัทธาหลวงพ่อ
ไปอัดเสียงที่ไหนคะ
ที่ สถานีวิทยุประเทศไทยท่าน
ขนาดอยู่โรงพยาบาลก็ยังจะไปอยู่เหรอคะ
โอ้แข็งแรง
ยังแข็งแรง
ยิ่งแก่ยิ่งต้องทำให้มากเพราะมันจะตายแล้ว ไม่ทำต้องทำต่อไป จนกว่าจะหมดลมหายใจ
วันนี้เสียงเทศธรรมคำสอนของท่านยังคงดังก้องอยู่ในใจไม่เคยลืมเลือน รวมถึงแรงศรัทธาและความอาลัยรักที่ศิษยานุศิษย์มีอยู่อย่างเปี่ยมล้น ด้วยเหตุนี้เองสรีระสังขารของท่านจึงยังคงตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัด
สรีระของหลวงพ่อนอนให้เรากราบเราไหว้ เราจะขอเอาสรีระของท่านมาเตือนสติเราจึงได้พร้อมใจกัน ว่าเราจะ บูชาหลวงพ่อด้วยการปฏิบัติบูชา ปฏิบัติบูชาด้วยดอกไม้ใจ แทนดอกไม้จันทน์ ดอกไม้ใจเกิดขึ้นจากจิตสำนึก ที่เราพร้อมจะ ร่วมทำสิ่งใดก็ตาม เป็นการสืบทอดเจตนารมณ์หรือปณิธานของหลวงพ่อ เราจะมือสองข้างนี้ ทำตามอุดมการณ์ที่หลวงพ่อท่านวางไว้ คือสร้าง ศาสน บุคคลและสร้างศาสนวัตถุ นั้นศาสนบุคคลเราได้สร้างเราได้ทำด้วยความรับผิดชอบดังกล่าวแล้ว แต่ศาสนวัตถุที่จะรองรับศาสนบุคคล เราจำเป็นที่จะต้อง ให้ปรากฏเป็นดอกไม้ใจ ปรากฏขึ้นในดินแดนของวัดแห่งนี้
จิ๋มเองได้สร้างโรงทานหนึ่งหลังนะคะ
เอาต้นไม้เหล่านี้มาปลูก ให้เป็นป่า
ได้รับมอบหมายให้ออกแบบอาคารอินเดียศึกษาแล้วก็อาสนะโค้ง
นะฮะตัวผมเองเป็นสถาปนิกก็ คิดว่าจะมีส่วนร่วมที่จะพัฒนาวัด
ใครถนัดอะไรมีความสามารถอย่างไรเนี่ยก็ใช้ความสามารถตัวเองทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองคิดว่าทำได้เพื่อ พัฒนาวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ของเราครับ
เราอยากทำอะไรเพื่อหลวงพ่อนั่งสมาธิตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มก็จะมาทุกวันพระเริ่มมาสี่พระแล้วนะ
ได้ปลูกต้นอโศกน้ำนะครับยี่สิบหกต้นเพื่อมีความร่มรื่นนะครับสำหรับวัดชลประทานรังสฤษฎิ์ของเราครับ
วัดนี้เป็นวัดที่ใหญ่นะคะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยสูงมากในแต่ละเดือน และในปีหน้าเนี่ยจะมีการสลายสรีระของหลวงปู่ท่าน เราจะต้องใช้ปัจจัยในจำนวนมาก
กรมชลประทานจึงอยากจะขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน มาร่วมทำบุญในการปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์
ช่วยกันปรับปรุงสภาพแวดล้อมต่างๆของวัดชลประทานให้มีความสวยงามพร้อมที่จะต้อนรับศิษยานุศิษย์ที่คงจะมาเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนในพิธีสลายสรีรธาตุมาร่วมเป็นดอกไม้ใจแทนบอกไม้จันทน์ในพิธีสลายสรีรธาตุของหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุกันครับ
ขอเราทั้งหลาย ได้มาช่วยกัน เริ่มกันตั้งแต่วันนี้ขอให้มาร่วมกันสร้างสรรค์เป็นดอกไม้ใจ ดอกที่หนึ่งดอกที่สองและดอกที่สามร่วมกันและเกิดช่องดงามที่สุดไว้ในพระพุทธศาสนาขอเจริญพร
ไม่ต้องวางดอกไม้จันทน์วันสุดท้าย แต่ถวายดอกไม้ใจให้ท่านเห็น ด้วยทำดีไม่มีทุกข์ทุกประเด็น ช่วยโลกเย็นเป็นสุขทุกเมื่อเถิด